สวัสดีครับผมนิวนะครับเซลล์ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับจากช่อง NEWFORD นะครับวันนี้จะพามาดูตัวรถนะครับที่เป็น xlt เกียร์ธรรมดาครับราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สีดำคันนี้นะครับนี่เลยคันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างนะครับถึงได้สวยแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูทีละจุดนะครับก็ เกริ่นคร่าวๆก่อนเนาะคันนี้จะเป็นรถที่แต่งแบบว่าตามโปรโมชั่นที่นิวส่งให้นะครับเป็นมีสี่โปรนะครับรับรองว่าลูกค้าก็จะได้รถแบบนี้ตลอดกลับบ้านแน่นอนนะครับคันนี้เลยมาดูกันเลยนี่ครับคันนี้เนี่ยก็มีเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ใส่กระจังหน้าทรง Raptor วี หก เข้าไปนะครับเพิ่มไฟสิวสามจุดแบบนี้นะครับเป็นสีเหลืองอำพันนะครับนี่หล่อไหมพอใส่กระจังหน้ารถมันดูเข้มมากขึ้นเนาะมันดูดุกว่าเดิมนะครับเป็นเหมาะกับการเป็นที่เป็นกระบะสุดยอดกระบะนะครับนี่แล้วก็เราเพิ่มตัวครอบไฟหน้าไปที่เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความดุอีกแล้วนะเออเป็นไงแล้วก็ตัว xlt เนี่ยเขาจะมี daylight แบบให้แบบนี้ครับเป็น C cam แบบนี้นะเป็นตัว C เลยสวยนะไฟก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกก็จะอยู่ด้านล่างตัวนี้ก็มี คิ้วเป็นสีโครเมียมนะทำให้รถดูมีมิติไปอีกนะเออเป็นไงครับคันนี้เนี่ยสเต็ปก็คือยกขึ้นสองนิ้วนะครับยกขึ้นสองนิ้วจัดทรงรถหน้าหลังสองนิ้วแล้วก็ตัวล้อเนี่ยใส่เป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับตัวนี้เลยนี่เป็นไง หล่อๆเป็นแม็กขอบยี่สิบรัดกับยางสามสิบสามนิ้วนะครับเป็นยาง mud terrain นะครับนี่แม็กยี่สิบลบสิบแปดนะครับแล้วก็ยกขึ้นสองนิ้วด้วยการหนุนรองก้อนขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนุนรองก้อนนะครับปีกนกเดิมนะครับแต่ถ้าแนะนำแบบให้รถขับดีแบบดีเลยอะครับพี่ต้องเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมากกันโคลง แล้วก็ ใส่ โช้คด้วยยิ่งดีเราบอกเลยว่ารถเนี่ยก็จะขับดีเหมือนเดิมเหมือนแบบรถที่ ออกมาจากโรงงานเป๊ะๆครับเหมือนรถไม่แต่งแต่จริงแล้วเราแต่งแต่แล้วแต่จะขับดีเหมือนเดิมเออไงงงไหมฟังแล้วงงพูดก็งงเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่รับรองว่าถ้านิวแนะนำมาดีแน่นอนนะครับก็แนะนำให้เปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนโช้คอะไรด้วยครับคันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนสติกเกอร์เข้าไปนะครับก็คือสติกเกอร์เนี้ยมีแบบส่งให้เลือกครับนิวก็มีแบบให้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ แบบเนาะก็เลือกเอาแต่ถ้าพี่ไม่ชอบใจ สามสิบถึงสี่สิบ นั้นนะ มีแบบอื่นมาส่งมาให้นิวได้เลยนิวจะการตัดให้นะครับแปะให้แบบนี้เลยสวยๆนะครับก็เป็นนี้เป็นลายสิงโตนะครับเป็นลายสิงเนาะ พาดมาทางด้านหลังเลยเป็นเป็นงาน กราฟิกกราฟิกนะครับนี่ ด้านหลังของคันนี้ก็จะเป็นเดิมๆเลย xlt นะครับแต่มีกันชนตัวนี้มาให้ที่เป็นสีเดียวกับรถที่เป็นสีดำนะครับแล้วก็ใส่ครอบไฟท้ายสีดำด้านแบบนี้เข้าไปนะครับนี่เป็นไงครับ xlt เขาจะมีกล้องหลังมาให้มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับนี่แล้วก็นี่เลยฝาท้ายปึ๊บโอ้โห ใส่ตัวผ่อนแรงเพิ่มก็ได้นะครับเพื่อลดการหนักให้มันหน่วงหน่อยก็ดีเออเนี่ย นี้บอกได้ครับเดี๋ยวใส่ให้นะครับ แต่จริงฝามันก็เบาอยู่แล้วพี่แต่เราใส่เพื่อความปลอดภัยนะเวลามันเปิดไม่ได้แบบตึ้มไม่ตึ้มลงมานะครับโอเคคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับเกียร์ธรรมดานะครับนี่เป็นไงครับแต่งหล่อๆแบบนี้เลยครับแต่วนมาดูทางด้านนี้ปึ๊บเป็นไงครับ สเปคล้อหลังกับล้อหน้าเท่ากันนะครับ ขนาดก็คือ ยี่สิบ offset ลบสิบแปด ครับ กว้าง สิบสองจุดห้า นะครับ ยางก็เป็น สามสิบสาม นิ้วนะครับ นี่หล่อๆเลย สติกเกอร์ก็จะเหมือนฝั่งโน้นนะครับ เป็นลายสิงห์นะครับ ลายสิงโต ลายเสือเนาะ อ่า ก็จะเป็นคำว่าโทโบนะครับ ก็บอกบ่งบอกว่ารถคันนี้มีโทโบนะครับ ก็ตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับ อ่า เป็นไง XLT นะครับ ก็กำลังเครื่องคันนี้ก็สามารถวิ่งได้ทั่วประเทศไทยแหละ ขึ้นเขาลงเขาอะไรอย่างนี้ได้ครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวขับสองก็เราจะไม่ไปเน้นออฟโรดมากก็เน้นขับหล่อๆเนาะ เออ ไว้ไปไปพาสาวๆไปเที่ยวไปจ่ายตลาดไปซื้อของอะไรก็ได้รถหล่อๆแบบนี้ไปขับเลยนะครับ ในราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาเลยโทรมาเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สี่ สอง เก้า สอง เก้า นะครับ นิวเซลฟอร์ดพระนครนะครับ สาขาเกษตรนวมินทร์ครับ โชว์รูมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เออ โชว์รูมเนี่ยมีศูนย์บริการซ่อมสีตัวถังแต่งครับ อยู่ที่นี่ที่เดียวเลยรถเนี่ยออกแบบนี้จากโชว์รูมเนี่ยไปส่งถึงพี่เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ก็คือแต่งอยู่ในโชว์รูมแหละ นี่เป็นไงครับ ได้รถหล่อๆแบบนี้ไปขับกันนะครับ ท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมานะครับ ทักมานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวจะพลาดรถดีๆ เราจะเสียใจนะครับพี่ รับรองกดไว้ติ๊งๆ
ไอ้ตรงเนี้ย
สวัสดีครับ
มันเขาตีช่องไว้ให้จอดรถ ใครจะมาจอดก็ได้ไม่มีไม่มีเจ้าของไม่มีป้ายว่าห้าม ผมจะจอดตอนไหนก็ได้ดูไม่มีมาบอกว่า มาบอกว่า ใช่ เพราะทุกวันมันก็มีคนจอดซึ่งมันจอดวันนี้วันเดียว ไปจอดฝั่ง ก็ก็เขาตีช่องไว้ให้จอด ตีช่องไว้